สวัสดีครับ แฟนเพจแฟนรายการทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับจากพิธีกรเรื่องเล่าคืนนี้นะครับโสดาวันคมสะพังนะครับวันนี้ก็วันที่สิบสี่เมษายนนะครับก็เป็นวันสงกรานต์วันที่สองนะครับเป็นประเพณีไทยของเราวันนี้ผมก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ปู่บุญหนาทวีจิตครับท่านได้พาคณะญาติธรรมคณะลูกหลานนะครับเดินทางมาทำบุญ นะครับก็เป็นวันพักผ่อนนะครับก็เดินวันนี้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สองเมื่อเช้าเราก็ได้ไปที่วัด วัดถาวรชัยสิริก็คือวัดดอแด้ที่อำเภอคอนสารมานะครับอันนี้ก็คือวัดถ้ำพญาช้างเผือกนะครับที่เรามา วัดที่สองครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมข้างในกันครับเดี๋ยวส่วนเรื่องประวัติเดี๋ยวเรามาติดตามกันทีนึงตอนนี้เราก็ได้มาถึงลานจอดรถนะครับที่เป็นทางขึ้นระหว่างสองทางนะครับ เมื่อมาถึงจะสังเกตว่าทางเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับจะเป็นพระใหญ่ นะครับพระใหญ่ที่สร้างอยู่บนยอดเขานะครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นถ้ำพญาช้างเผือกนะครับตรงนี้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปอ่ะ ชมนะครับแล้วไปกราบไหว้กราบขอพรในถ้ำพญาช้างเผือกนะครับเดี๋ยวเราเอาพรกันครับเนื่องในวันสงกรานต์ในวาระดิถีปีใหม่ของไทยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงทางขึ้นถ้ำพญาช้างเผือกนะครับก็จะเป็น องค์พญานาคคู่นะครับที่ซึ่งอยู่ซ้ายกับขวานะครับเดี๋ยวทางเราก็จะเดินทางขึ้นไปนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นทางหินนะครับเป็นเขาเล็กๆแต่ตอนนี้ก็ได้ทางวัดก็ได้มีการบูรณะปรับปรุง นะครับพัฒนาในการ ต่อเติมในการสร้างนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อ ญาติธรรมนะครับสายบุญนะครับที่เดินทางมาไหว้กราบสักการะขอพรนะครับ ตรงนี้ก็ได้มีการ บูรณะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปรับ ไปติดตามชมข้างบนกันนะครับถึงความงดงามของถ้ำพญาช้างเผือกแห่งนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปเพราะว่ารู้จักว่ารู้สึกว่าเดินจากนี่ขึ้นไปก็ไม่ไม่กี่ขั้นนะครับก็ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวข้างบนที่ผมทราบมาว่าที่อาจารย์ปู่เล่าฟังว่าอดีตเมื่อก่อนถ้ำแห่งนี้เป็น อ่าถ้ำเป็นภูเขาขี้เถ้าครับ ถามว่าทำไมถึงขี้เถ้าปู่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนจะเป็นหน้าภูเขาที่มีสีขาว สีขาวเมื่อจับดูจะเป็นขี้เถ้านะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เข้าไปกราบสักการะ ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ก่อนนะครับก่อนจะ ถ่ายทำรายการต่อไปครับ นะครับนี่ก็คือมาถึงลานข้างบนแล้วนะครับซึ่งเป็นบริเวณถ้ำซึ่งมีการบูรณะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ อ่าอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับที่ท่านขึ้นมาทำสถานที่นี้ตั้งแต่อ่า รุ่นแรกนะครับจนถึงรุ่นปัจจุบันแล้วก็จะมีรูปอ่าพระอาจารย์เกจินะครับทั่วประเทศไทยนะครับที่เอามาติดไว้ให้ญาติธรรมนะครับญาติโยมได้กราบไหว้กราบบูชากันครับเดี๋ยวเราชมรอบบริเวณของถ้ำกันครับ ถามว่าถ้ำนี้ทำไมถึงเรียกว่าถ้ำพญาช้างเผือกอ่ะก็จะเจอหินตรงนี้นะครับอาจจะเหมือนคล้ายๆหัวช้างนะครับ นะครับก็จะมีงวงมีตา นะครับมีปากแล้วก็มีใบหูที่อ่าขี้ออกนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นรูปลักษณะของตัวช้างนะครับโซนนู้นก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นช้างคู่ครับ นะครับ ตอนนี้นี่ก็คือชั้นบนสุดนะครับที่เป็นห้องโถงใหญ่ของถ้ำพญาช้างเผือกแห่งนี้นะครับ ตรงขาวนี้ที่เป็นหินย้อยลงมานะครับจะคล้ายๆลักษณะของกฎพระกฎพระสงฆ์ นะครับกฎพระสงฆ์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตหินฝั่งนี้ที่เป็นยื่นออกมา จะคล้ายๆหัวของพญานาคนะครับสังเกตดูนะครับนี่คือบริเวณของรอบถ้ำนี่ก็จะคล้ายที่ปักที่กฎของพระสงฆ์ นะครับด้านใน ใหญ่ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ นะครับข้างบนสามารถขึ้นไปได้ครับมันก็จะเป็นทางเล็กๆเป็นซอกของเขาซอกหินที่เดินขึ้นไปสามารถทะลุถึงยอดเขาได้เลยนะครับแต่ณปัจจุบัน นะครับทางวัดเขาท่านได้ปิดไว้นะครับเพราะว่า อ่ามีญาติธรรมญาติโยมเดินขึ้นไปแล้วปรากฏว่าอ่าเจอสัตว์ที่มีพิษอาจจะเป็นงูหรือเป็นตะขาบนี้เพื่อความปลอดภัยของญาติโยมของญาติธรรมนะครับท่านก็เลยปิดไว้นะครับ แต่อดีตตอนที่ผมมายังสมัยเรียนอยู่ผมก็เคยมาที่นี่มันสามารถลอดโผล่ไปที่ยอดถ้ำได้แล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำได้ครับ ถามว่าจะไปโผล่ตรงไหนจะไปโผล่ตรงที่เป็นรูปปั้นพญานาคตรงทางขึ้นบันไดนะครับทางลงนี่คือบริเวณของถ้ำของ อ่า วัดถ้ำพญาช้างเผือกครับนี่คือที่มาของถ้ำพญาช้างเผือกเพราะจะมีรูปของช้าง นะครับเป็นหินที่เป็นคล้ายๆช้างทั้งซ้ายและขวาที่อยู่ทางเข้าของมาห้องโถงใหญ่ของถ้ำแห่งนี้ ก็เลยเรียกว่าถ้ำพญาช้างเผือกครับ ช่วงทิ้งท้ายรายการนะครับอ่าตอนนี้เราก็ได้ อยู่ณบริเวณของถ้ำแห่งนี้นะครับ ส่วน วันนี้นะครับผมก็ขอ นะครับขอบคุณแฟนเพจแฟนรายการนะครับที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ในรอบดิถีปีใหม่ไทยนะครับสิบสี่กุมอ่าสิบสี่เมษายนผมก็ขอให้แฟนเพจแฟนรายการทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับประสบความสำเร็จทางด้านทางโลกและทางธรรมนะครับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ